ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกัน จะบอกว่าตั้งแต่รัฐบาลเขาออกกฎมาว่าห้ามรวมตัวกันห้ามไปนั่ง่ร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะและยังไงล่ะก็ส่งผลต่อหลายอาชีพโดยเฉพาะผู้จัดละครแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอามือก่ายหน้าผากตอนนี้ค่ะเริ่มจะเอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วคุณผู้ชมค่ะมั้นหนักจริงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมได้รับผลกระทบยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ใช ค่ะ อืม โอ มีคุณหนิงคุณอ้อมเนาะ
นี่เขาออกกฎมาว่านี่จำกัดคนแค่5คนหรือว่าห้ามถ่ายในสถานที่ปิดนะคะแล้วก็แต่ก็เกินห้ามเกิน20คนอะไรประมาณนี้
เออ ใช่ ถ้าเกิน20คนต้องขออนุญาต
อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐค่ะวิดีโอคอลนะคะพูดคุยกับผู้จัดชื่อดังพี่อ้อม ปิยธิดาที่กำลังมีละครแค้นรักสลับชะตาโอ้กำลังดังเลยนะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ลงจออยู่
จะจบวันนี้ไงอืม
แล้วก็กำลังเตรียมทำละครเรื่องใหม่นะคะพี่อ้อมเนี่ยบอกว่าโควิดรอบนี้โอ้โหทำใจไว้แล้วว่ากระทบแน่นอนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมาตรการเข้มงวดสุดๆเลยนะ
เออ
ขณะที่พี่หนิงปณิตาเองคนนี้ก็เป็นผู้จัดอีกหนึ่งคนนะคะก็บอกเลยว่าเธอเนี่ยเครียดมากเพราะต้องเลื่อนถ่ายละครเลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกเลื่อนอยู่นั่นค่ะได้แต่เลื่อนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าโควิดรอบนี้มันจะรุนแรงลำพังแค่ตัวเธอคนเดียวเนี่ยก็เป็นภาวะพะวงและฉีดแอลกอฮอล์ทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เออ อืม
เราทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันปลอดภัยที่สุดสำหรับส่วนรวม
อืม อืม
เรื่อง on air ก็ไม่ต้องไปคิดถึงมัน
ค่ะ
วันนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับส่วนรวมอันนี้คือสำคัญที่สุดฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อหนึ่ง
อืม
สเปรย์ที่พ่นบริเวณแบบว่าตามรองเท้าตามอะไรที่เราไปเหยียบก่อนขึ้นรถอีกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านก็จะมีอีตัวฆ่าเชื้อก่อนเข้าบ้านอีก
โชคดีนะคะ ต้องเรียกว่าโชคดี คือตอนที่ถ่ายทำแค่รักสลับชะตาเนี่ย ตอนช่วงสุดท้ายที่ถ่ายทำก็คือประมาณเดือนเมษา ก็เรียกได้ว่าเข้มงวด กวดขันอย่างหนักอย่างที่มีเห็นภาพกันอยู่แล้วนะคะ มาตรวจให้ทั้งกองเลย ในการออกกองในช่วงนั้น ซึ่งยังไม่ได้แบบเริ่มคลัสเตอร์เยอะๆเลยด้วยซ้ำตอนนั้นก็เรียกว่ามาตรการต้องละเอียดถี่ถ้วนมากด้วย
ค่ะและนี่นะคะเขาบอกว่ามีอีกอันหนึ่งนะคะคุณพลอยชิดจันทร์
ค่ะ เอาเหรอคะพี่
เขาบอกว่าเขามีวิธีแบบว่าแก้ไขค่ะ
ยังไงอ่ะ
เล่นเองเลยสลับไปสลับมานะคะนี่นะคะรับบททุกอย่างเลยกำกับเองเป็นบอสเองเป็นรปภเองอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็ดีนะเล่นคนเดียวกำกับเองด้วยปลอดภัยดีด้วยนะคะ
โอ้ ใช่